การทำสมาธิแบบบริกรรมแล้วทิ้งลมหายใจไปด้วย เน้นดูสติเข้าหาเอกัคคตาและอุเบกขา เป้าหมายคือทิ้งอารมณ์ คือยังไงคะ พอดีเพื่อนเขาทำสมาธิวิธีนี้ค่ะ ไม่กล้าถามเขามากนะ ไม่ถูกนะ ไม่ถูกนะ พวกนี้มันเอาบาลี มันเอาคำพูดสวยหรูมาพูดแล้วก็อวดอ้างคนอื่นนะ ตอนที่มันนั่งมันก็ไม่ได้นึกถึงพวกนี้หรอก มันก็นั่งไปเรื่อยของมันนะ มันไม่มีจุดโฟกัสนะ เอาง่ายๆนะครับ ก็เอาแบบที่ผมบอกเนี่ยถูกก็นะ ก็เราต้องดูอย่างใดอย่างหนึ่งนะ จะดูลมหรือจะดูพุทโธ หรือจะดูข้างหน้า มันต้องมีจุดใดจุดหนึ่ง จะไปแบบเน้นดูสติเข้าหาเอกัคคตา ไปดูปัญญา ไปดูอุเบกขาเนี่ย พวกเนี่ยมั่วนะ มั่วนะ ทิ้งอารมณ์อย่างเงี้ยนะ มันเป็นแค่คำพูดสวยหรูนะ พวกเนี้ยปฏิบัติไม่ไปไหนหรอกนะ จำแต่ตำรามาแต่ปฏิบัติไม่ถึงนะ เอาง่ายๆนะ <laughs> มันก็จะแปลกประหลาดนะครับ แปลกประหลาดอย่างนั้นเลยนะ ไม่ต้องไปสนใจนะ ถ้าเจอประเภทนี้นะ เราจะฝึกกับอาจารย์ในโซเชียลได้ไหมครับ ก็ได้นะครับ ได้นะ แต่ผมแนะนำให้ว่าถ้าไปเจอตัวเป็นๆได้จะดีกว่านะ แบบไปเจอตัวเป็นๆง่ายอย่างเงี้ยนะ ไปเจอท่านแบบตัวต่อตัวเลยง่าย หรือโทรหาท่านได้อย่างเงี้ย หรือท่านจะตอบ inbox ตอบอะไรเงี้ยจะดีกว่านะ บางทีเราไปฟังเทศน์ท่านแล้วก็ไปถามในไลฟ์เนี่ย ท่านก็จะตอบแบบรวมๆนะ จะไม่ได้ตอบแบบเจาะจงนะครับ ก็เลยจะลำบากหน่อยนะ จะไม่ค่อยตรงใจเราเท่าไหร่เงี้ยบางทีนะ ก็ทางที่ดีนะครับ ไปหาได้ โทรหาได้ดีกว่า <laughs> เนาะ ผมเคยจิตสงบรู้สึกมีความสุขมากกว่า การดูหนังฟังเพลงกินเหล้าอีกครับ แบบนี้เรียกอะไรครับ ก็เป็นสงบด้วยกำลังสมาธินะครับ เป็นกำลังสมาธินะ แต่อย่าเผลอมันนะ เผลอไม่ได้เลยนะครับ เผลอไม่ได้เลยนะ ก็มันจะอยู่สภาวะนั้นไม่นานนะครับ เดี๋ยวมันก็คลายนะครับ ถ้าเราไปติดตรงนั้นก็จะไม่ผ่านสักทีนะ มันก็จะหลอกให้ติดนะ แต่ถ้าเราไม่ติดขึ้นมาเดี๋ยวจะเจอสภาวะอย่างอื่นถาโถมเข้าใส่นะ <laughs> มันเป็นช่วงเหมือนแบบไม่มีลมไม่มีพายุอะไรประมาณเนี้ยทะเลเงียบสงบอย่างเงี้ยนะ แต่พอมีมรสุมขึ้นมานะโอ้โหสยองเลยนะ ก็จำความรู้สึกที่ตัวเองจิตสงบไว้นะครับ และเดี๋ยวพอเจอพายุเข้าก็ให้มันสงบเหมือนตอนนั้นให้ได้นะ <laughs> ทุกคนต้องผ่านจุดนี้นะ ต้องผ่านบททดสอบตัวนี้นะครับ ดูว่ากำลังใครจะสูงกว่ากันนะ ให้ปฏิบัติเรื่อยๆสะสมไว้นะครับ พอเจอตัวเป็นๆเจอบททดสอบเนี่ย เราจะได้มีกำลังไปใช้สู้กับมันนะ เราสามารถทำสมาธิระหว่างทำงานบ้านไปด้วยได้ไหมคะ หรือไปเดินห้างได้อย่างไรครับ ก็ได้หมดนะครับทำได้ทุกวินาทีนะครับ ทุกสภาวะเนี่ยเราจะดูลมหายใจตลอดเวลา 24 ชั่วโมงทุกวินาทีก็ได้นะครับ ก็ได้นะ เราทำงานบ้านเราก็ดูลมไปดูลมไปนะ ดูลมไปด้วยทำงานไปด้วยเงี้ย หรือว่าไม่ถนัดดูลมเราก็ดูฐานกายนะ ดูกายขยับอย่างเงี้ยนะ ดูมือขยับดูเท้าขยับช่วงกำลังกวาดบ้านกำลังถูบ้านก็เจริญสติฐานกายไปด้วย ไปเดินห้างเราก็ดูความคิดดูใจตัวเองครับ เราตากระทบสิ่งนั้นแล้วเราอยากได้ไหม เราอยากได้ เราอยากได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องมีเหตุมีผลนะครับ เนี่ยคือการปฏิบัติทั้งหมดนะ ทุกคนสามารถปฏิบัติธรรมได้ทุกวินาทีนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบต้องไปนั่งสมาธิอย่างเดียวอย่างเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เจริญสติก็เป็นการปฏิบัติเหมือนกันนะ อุปจาระกับอัปปนาต่างกันยังไงครับ อุปจาระก็ตอนที่เราดูลมหายใจอยู่นะครับ เรายังเห็นกายอยู่นะ เรายังเห็นร่างกาย เรายังเห็นความคิดเนี่ยนะ ถ้าความคิดวิ่งผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ก็คืออุปจารสมาธินะ เห็นลมหายใจกับเห็นความคิดไหลผ่านเนี่ย ก็คืออุปจารสมาธินะครับ แต่ถ้าเข้าถึงอัปปนาเนี่ย ก็จะไม่มีความคิดนะ จะไม่มีความคิด จะเป็นสภาวะเลยนะ จะดิ่ง จะวูบ จะลอย จะขยายหดเนี่ย เป็นอัปปนาสมาธินะครับ ก็แล้วแต่ว่าจะอยู่ขั้นไหนอย่างเงี้ยนะ ก็ถ้านั่งหลับตานะครับ จะเข้าถึงอุปจาระและอัปปนาได้เลยนะครับ ถ้าชำนาญแล้วนะ อย่างผมนั่งปุ๊บก็เข้าอุปจาระได้เลยนะครับ ไม่ต้องผ่านขณิกะนะ ก็เข้าได้ไว <laughs> มีกำลังสมาธิแล้วเนี่ย หลับตาปุ๊บเข้าภวังค์ได้เลยอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ยากนะ ถ้าฝึกบ่อยๆนะ